เดี๋ยวนะฮะ กับช่องบ่าวซ่อน ชาแนลนะฮะ ในที่สุดนะครับ น่าจะมาตรงเขื่อนนะฮะ ผมไปหาน่าจะแอบผมนะครับ ไม่ยอมเข้าบ้านนะฮะ รู้นะ เวลาผมเดินไปหานะครับ หลง หลงยิ้มหล่อเลยหลง ตัวแสบสองตัวนะครับ แล้วอีกสิเนาะ อีกสิเนาะ เขาไอ้ข้างหน้าบ้าน อุ้ย เกิดอะไรไหม น้อยๆ นี่ ฝนมาแล้วนะฮะ โอ้ย น่าจะแอบผมเนี่ย หาไม่เจอนะครับ ดูนะ ว่าเข้ามาบ้านไหมนะครับ ไปต่อนะ เดี๋ยวผมจะล่อเข้าทางหน้าบ้านนะครับ ไปแล้ว อยู่นะ เห็นแต่หางแวบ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  ดูนะ ดู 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 เขาจะไล่เพิ่นนะครับ มาเร็ว เร็ว มา แอะ แน่ แน่ มาเร็ว เร็ว มา เข้าบ้านเร็วๆ มา นะ อย่าไปของเขา มาเลย เร็วๆ ไม่กลัวนะครับ ซื่อๆ นะครับ มาเร็ว มาเร็ว เร็ว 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 นะ นะ มาเลย นะ มาเร็ว มาเร็วๆ